ดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ พร้อมสำหรับการประกอบกิจการได้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่านที่ดินติดริมน้ำค่ะ พร้อมกับกิจการที่พักนะคะ อยู่ติดริมน้ำวิวภูเขาล้อมรอบนะคะ บรรยากาศดีวิวสวยค่ะ ฤดูหนาวมีทะเลหมอกด้วยนะคะ มีลานกางเต็นท์ริมน้ำค่ะทุกท่านบรรยากาศดีๆ สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ เหมาะคู่ควรแก่การพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ สามารถสานต่อกิจการ มีรายได้เข้าตลอดนะคะ เนื้อที่ 276 ตารางวาค่ะ อยู่บ้านโป่งกุ่มดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างพร้อมแอร์ ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีบ้านพัก 4 หลังค่ะ มีฐานลูกค้าไว้ให้พร้อมนะคะ ต่อยอดธุรกิจได้สบายค่ะ ในราคา4,500,000 บาท ราคานี้รวมโอนค่ะทุกท่านสนใจสามารถคุยเจรจากันได้นะคะ ติดต่อโดยตรงเพื่อนัดชมและคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อที่น่าสนใจไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ